คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นในสิบบนนะครับ โดยสูตรนี้นะครับ สามารถนำเอาไปเทียบกับเด่นในส่วนของเด่นหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งได้นะครับ ที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ เด่นหลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมครับ สักครู่ครับหนึ่งตุลาคมหกสามนะครับ โดยสถิติเข้ามาทั้งหมดเก้างวดการคำนวณนะครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ เราก็มาดูในส่วนของสถิติกันนะครับ จริงๆผมจะกะว่าจะไม่ได้คำนวณเพิ่มแล้วนะนะครับ แต่ว่าก็คือจะได้มีตัวเลขในส่วนของที่นำเอาไปเทียบเพิ่มเติมนะครับ โดยตั้งแต่สิบอ่าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนะครับ เรามาดูครับหนึ่งตุลาคมโดยเราใช้ในส่วนของครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับคูณด้วยสามบวกด้วยครับบวกด้วยนี้นะเห็นนะอ่าบวกด้วยหลักสิบครับของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยนะครับหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับบวกด้วยนะครับหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่สองบวกด้วยนะครับหลักอ่าหลักหน่วยครับของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสองนะครับบวกลงกันก่อนแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ครับก็เป็น เก้า สอง สิบแปดได้แปดครับแปดบวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยห้าบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะครับเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สอง สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง ครับสองบวกเจ็ดคงที่เป็นเก้าครับเก้าคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าใส่ห้านะครับได้เจ็ดหนึ่งสองเก้าห้านะครับเจ็ดหนึ่งสองเก้าห้า สิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปดครับเลขห้าเด่นเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบหกตุลาคมครับ สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปดครับห้าสาม ห้าสอง สิบ สิบบวกด้วยสามบวกด้วยแปดสองสิบหกคือบวกด้วยหก บวกด้วย หกบวกด้วยสี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์นะครับเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่ครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ใส่สี่ สี่คูณห้าครับสี่ห้ายี่สิบได้ศูนย์หกเจ็ดสี่นะครับเลขศูนย์ตัดออกไหมครับ <coughs> เหลือเด่นศูนย์หกเจ็ดสี่นะครับ หนึ่งพฤศจิหนึ่งพฤศจิกายนนะครับหกสามออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างสี่ศูนย์นะครับ เอ่อเลขศูนย์ครับเด่นเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขสี่ก็มานะจริงๆมาครบเลยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสี่ สามสิบสองบวกด้วยสองบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดครับบวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่ นะครับได้เท่ากับยี่สิบห้าบวกด้วยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นยี่สิบหกใส่หก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกเจ็ดครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์นะครับได้หกสองสามศูนย์นะครับเลขศูนย์เหมือนกันตัดออกตัวเลยเลขเด่นหกสองสามศูนย์นะครับก็เหลือน้อยตัวลง สิบหกพฤศจิกายนนะครับออกเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ สองตัวล่างออกสี่หก เรามาดูนะครับเลขหกครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของ หลักร้อยและหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลักๆมันเป็นสูตรหลักสิบก็เข้ามาในตำแหน่งหลักสิบนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับ หกอ่ะสองบวกด้วยสามบวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยแปดบวกด้วยสองบวกด้วย ศูนย์นะครับห้า สอง สิบ นะครับเท่ากับสามสิบสี่ สามสี่บวกหนึ่งเป็นสามสิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกหกคงที่ครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดครับเป็นเก้า อ่าเดี๋ยวกันนะครับสอง หนึ่งบวกหกเป็น อ่าหก สามสี่สามสี่บวกหนึ่งเป็นสามสิบสามสี่บวกหนึ่งเป็นสามห้าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สอง บวกเจ็ดเป็นเก้าเก้าบวกห้าเก้าห้าสี่สิบห้าได้ห้าครับได้ห้าหนึ่งสองเก้าห้าครับเลขห้าเหมือนกันตัดออกครับเหลือเลขเด่นในหลักสิบครับ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองเก้าครับ หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างออกแปดสี่นะครับเลขเก้าครับเด่นเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบ นะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างแปดสี่ครับ แปดบวกด้วยสองบวกด้วย แปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปดบวกด้วย แปดเท่ากับห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกหนึ่งเป็นห้าสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด สิบเจ็ดนะครับใส่เจ็ด เจ็ดคูณห้าเจ็ดห้าสามห้าใส่ห้าครับได้ สามเก้าศูนย์เจ็ดห้า สามเก้าศูนย์เจ็ดห้า สิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่งครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบครับ นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขสามก็เข้ามาครับจริงๆมาครบสามตัวบนเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆมันจะเป็นสูตรในหลักสิบครับสิบหกธันวาคมนะครับสิบหกธันวาคมเรามาดูนะครับ สิบหกธันวาคมเรามาดูต่อ หกบวกด้วยเก้าบวกด้วย สี่บวกด้วยสองบวกด้วยแปดบวกด้วยสองบวกด้วยห้า บวกด้วยสี่นะครับเจ็ด สอง สิบสี่ไงบวกเฉพาะค่าท้ายเท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสามสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหก ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกเจ็ดครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า เก้าห้าสี่ห้าตัดห้าออกหนึ่งตัวนะครับเลขเหมือน เหลือเลขเด่นครับห้าหนึ่งสองเก้า ห้าหนึ่งสองเก้านะครับเรามาดูในงวดของสามสิบ สามสิบธันวาคมนะครับห้าหนึ่งสองเก้ามาสักครู่นี้นะ อ่ะ ห้าหนึ่งสองเก้าใช่ไหมครับเลขสองครับ เข้าไปตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมครับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกด้วยแปดสาม แปดแบบสองหกแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วย หกบวกด้วยแปดบวกด้วยศูนย์นะครับบวกด้วยสี่บวกด้วยสามบวกด้วยสอง เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดครับ เก้า เก้าบวกด้วยเจ็ด เก้าเจ็ดเป็นสิบหกนะครับเก้าบวกเจ็ดสิบหกใส่หก หกคูณห้าเท่ากับสามสิบนะครับได้สองแปดเก้าหกศูนย์ สองแปดเก้าหกศูนย์ลำดูครับสิบเจ็ดมกราคม สิบเจ็ดมกราคมครับออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับ เลขเก้าครับตรงนี้ เข้ามาตำแหน่งของ ครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับสิบเจ็ดมกราคม เก้า สอง สิบแปด แปดบวกด้วยห้าบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยหก บวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วย สอง นะครับเท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบแปดเศษแปด แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่เศษสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดคงที่ครับห้าบวกเจ็ด ก็เป็นสิบสองเศษสอง สองคูณห้าเป็นสิบนะครับได้แปดสี่ห้าสองศูนย์ แปดสี่ห้าสองศูนย์เรามาดู อ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์ออกห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างเก้าเจ็ดเลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์ เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งครับบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยหกบวกด้วย สองเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดคงที่ครับเป็นหนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด นะครับ แปดคูณห้าครับแปดห้าสี่สิบ แปดหนึ่งแปดสองหกแปดสามสี่แปดสี่สองแปดห้า แปดห้าสี่แปดห้าสี่สิบ ได้สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เลขศูนย์เหมือนกันตัดออกใช่ไหม ก็ตัดเลขศูนย์ออกหนึ่งตัว นะครับเหลือสี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปดเรามาดู สิบหกกุมภาพันธ์ครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบนะครับที่เรากำหนดไว้หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าครับบวกด้วยสองบวกด้วยสาม บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วย บวกด้วยสี่ นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะกดเครื่องคิดเลขไปด้วยกันนะครับสักครู่ครับ อ่า ก็เป็นเดี๋ยวสักครู่นะอ่านี้ได้ ศูนย์ใช่ไหมศูนย์บวกด้วย สามสามเก้า บวกด้วย หกสองสิบสองคือบวกได้สองบวกด้วย สาม บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วย เจ็ด บวกด้วย แปด บวกด้วย เจ็ดสองสิบสี่ก็คือบวกได้สี่เท่ากับสามสิบสี่ อ่าสามสิบสี่ สามสิบสี่สามสิบสี่นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบห้าใส่ห้า นะครับห้า ห้าบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ด หนึ่งอ่าหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกด้วยเจ็ดครับ เป็นเก้า เก้าคูณห้าเก้าห้า เก้าห้าสี่สิบห้า ได้ห้าหนึ่งสองเก้า นะครับที่เป็นเด่นนะครับเลขห้าหนึ่งการตัดออกนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรในในส่วนของเด่นนะครับนี่ครับ เด่นสิบบนสูตรที่สองนะครับเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่ง ตุลาคมหกสามเก้างวดนะครับนำมาไปเทียบกับ สูตรเด่นสิบบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับที่ผมลงมาให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ก็จะได้ติดตามในสูตรทั้งเก่าและใหม่พร้อมๆกันนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยสูตรเศรษฐีหมื่นล้านครับ ติดตามสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ